ขออภัยที่ให้รอนานที่รักค่ะขอโทษค่ะสวัสดีค่ะพี่ยินดีค่ะ
นี่
นานที่รักค่ะขอโทษค่ะสวัสดีค่ะพี่ยินดีค่ะ
นี่
ได้ค่ะ
นี่ จะเป็นไข่ปลาหมึกนะฮะ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่ค้าสวยเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไม่ได้ติดขนตา
ขายดีขายดีร้านนี้
รายการเรียบร้อยหนูขออภัยที่ให้รอนานนะคะพี่
อืม
ขอโทษค่ะ อุปกรณ์อยู่ข้างกล่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ ไข่น้ำใส่เรื่อยๆค่ะพี่ หลานเลยนะคะเนาะ
อันนี้ขายยังไง
ครับผม
ขายยังไงคะ
มีชุด 50และ100ค่ะ
อ๋อ
อีกสองห่อไม่ต้องใส่ผักแต่ชุดนี้ราดเลยนะพี่เนาะค่ะอ๋อไม่ต้องใส่ผักไว้ขอโทษค่ะพี่หนูพลาดไปแล้ว
นี่
ขอบคุณมากค่ะ ไม่ต้องใส่ผักให้หนูใส่น้ำจิ้มเลยหรือแยกคะ ใส่น้ำจิ้มเลยนะคะ
นี่ขายดีมากนะแป๊บเดียวหมดแล้วเนาะ
ค่ะ เรื่อยๆค่ะพี่ วันนี้ฟุกค่ะ วันนี้ฟุก
วันนี้ฟุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชุดนี้ให้หนูแยกว่าพี่ใส่คือกันบ่ค่ะ
นี่ชื่อร้านอะไรเนี่ยชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรคะ
วันนี้ฝนตกไม่ได้เอามาเลยค่ะพี
อ๋อ
่ ไข่กระเทยค่ะไข่หมึกทอดใช่ค่ะ
ไข่กระเทยนะ อ๋อชื่อร้านไข่กระเทยนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่รายการเรียบร้อยขออภัยที่ให้รอนานค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดบ้านไผ่นะ
สวัสดีคุณลูกค้าค่ะ
นี่
ชุดละ100 บาทค่ะ ยินดีค่ะ
นี่จะเป็นหอยหวานนะชุดละ100 บาท
ใช่ค่ะพี่ อุปกรณ์ให้ไว้ข้างถุงนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอโทษที่ให้รอนาน ขอบคุณค่ะ
นี่
ครับผมมีชุด 50และ 100ยินดีค่ะพี่
เอาหนึ่งชุดนะ อันนี้มันใช้ไฟแรงไม่ได้นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
มันใช้ไฟพอดีพอดี
ถ้าใช้ไฟแรงจะไหม้ค่ะ
ไม่
สักครู่เดี๋ยวพี่ทำให้นะคะ
ขายดีจน
สักครู่นะคะ
ไข่หมึกครับอาม่าครับผม
ไข่ปลาหมึก ไข่หมึกทอดค่ะ
ไข่หมึก อร่อยครับอาม่า ขายดีมากนะแป๊บเดียวหมดเลย จะเป็นชุดละ50กับชุด100 บาท
ใช่ค่ะ เป็นถ้วย 50 เป็นกล่อง
ที่รักสักครู่นะคะเดี๋ยวพี่
ใช่
100ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นกล่อง100
จัดการให้นะ
บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผม
สักครู่นะคะพี่เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะเดี๋ยวหนูเปิดเตาให้
ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะเพื่อการตัด
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
จะใช้เป็นผักอะไรนะ
กะหล่ำค่ะ
อ๋อผักกะหล่ำใช่ไหม ใช้เป็นผักกะหล่ำนะ
ค่ะ ใช้เป็นผักกะหล่ำรองค่ะพี่
ขาย50กับ100 บาทจ้า
นี่ 50กับ 100คุณแม่ อร่อยครับ
ได้แล้วค่ะสักครู่นะคะพี่
เอาไหมคุณแม่ นี่ร้อนๆไปเลยครับ
สุกแล้วค่ะ ขอกรอบนิดนึงนะคะ
นี่
ไข่หมึกทอดนะคะทอดใหม่ๆผัดใหม่ๆร้อนๆหน้านี้เลยนะ
ร้อนๆนะครับ
บ่หลายจะได้ละ
เหลืออีก
บางยาว
นะ
จ้า
ค่ะพี่บางยาวค่ะ
ไม่ยาว แป๊บเดียวแป๊บเดียวของอร่อยต้องรอนิดนึงนะพี่ เออจะเป็นหอยหวาน 100บาท
น้ำจิ้มเลยหรือให้หนูแยกค่ะ
แต่ก็ไอ้ครับ
ยังไม่สุกเลยลูกค้ามารอเพียบเลย นะ เออถ่ายคลิป
ได้ละ
นี่ โอเคกัน
หอยหวานชุดละ100ค่ะ
หวานชุดละ 100 เที่ยวกี่ชุด
ชุดละหนูขออนุญาตค่ะพี่
เอา50 บาทใช่ไหม
มี50และ100ค่ะ
เอา50 บาท2 กล่องนะ
ยินดีค่ะ
นี่ของพี่เขา อันนี้จะเป็นกล่อง100 บาทนะ
ค่ะ
ลูกค้าเพียบเลยนะ
ขออภัยที่ให้รอนานค่ะพี่รายการเรียบร้อยขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
ขายดีมากนะร้านนี้
ที่รักส่วนของน้ำจิ้มไม่ใส่เลยหรือแยกคะ คุณน้องน้ำจิ้มไม่ใส่เลยหรือแยกคะ แยกเนาะ
นี่เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะ
ไม่ราดชุดหนึ่งยินดีค่ะ
ลูกค้ารอเพียบเลยนะ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ดนะน้ำจิ้มโอ้โหน่ากินมาก
ชุดนี้ใส่เลยขออนุญาตค่ะ
ผัดอะไร
ผัดไข่ปลาหมึกคุณแม่
ชุดนี้แยกขออนุญาตค่ะขอบพระคุณค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ครับครับผม
ไข่หมึกทอดหนูมีชุด50และ100 ค่ะ
เออ
ค่ะ
วางขายละ
ในส่วนของน้ำจิ้มใส่เลยหรือแยกคะพี่
ขายดีมากนะครับ ร้านนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขออภัยที่ให้เรานาน ชุดนี้ก็แยกเช่นกันเหรอคะ รายการเรียบร้อยขออภัยที่ให้เรานาน คุณลูกค้าใส่น้ำจิ้มเลยหรือแยกคะ ขออนุญาตค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีค่ะในส่วนของน้ำจิ้มสำหรับวันนี้ให้หนูใส่เลยหรือแยกคะยินดีค่ะ
โอ้50 บาทได้เยอะมากนะ
ได้ไหมครับพี่
ชุดนี้50 บาท
ค่ะ ขออนุญาตค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มให้หนูใส่เลยหรือให้หนูแยกคะ ยินดีค่ะ50 บาทค่ะลูกค้า ขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
100 บาทแยกน้ำจิ้ม
มีชุด50และ100ลูกค้า ยินดีค่ะ ได้ค่ะ100เป็นบ่ค่ะ
100 บาท
ยินดีค่ะ ขออภัยที่ให้เรานานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับผม
ยินดีค่ะ คุณพี่50แยกน้ำจิ้มนะคะ
เอา นี่ดิ โอ้ยซื้อยังกับไม่ได้ซื้ออย่างขนมคนหน่อย
ลงไม่ถึง5 นาทีจะหมดเลยนะ ขายดีมาก แม่ค้าผอมแน่
ขออภัยที่ให้เรานานค่ะพี่ ขอโทษค่ะ บอกข้างในอยู่ ขอบพระคุณมากค่ะ เป็นชุด100นะคะ
แม่ค้ามารยาทดีนะจะไหว้ตลอดเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยก็เจ๊จะสิไหมวะ
ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ
ขายไม่ทันนะขาย2 คนนะ ขายดีมาก
รายการเรียบร้อยลูกค้าขออภัยที่ให้รอนานค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายยังไงคะ
หนูมีชุด50และ100ค่ะ ยินดีค่ะ
ลงอีกแล้วนะ
พี่คะโอนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ QR code ด้านซ้ายมือคุณลูกค้าได้เลยนะคะ น้ำจิ้มให้หนูใส่เลยหรือแยกคะ ยินดีค่ะ
ขายดีมากร้านนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออภัยที่ให้เรานานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ทีแล้วจะได้กินเมื่อไหร่กัน
โอ้ขายดีมากแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
พี่เอาเลยไหมคะ
บาทได้เลย
ไข่หมึกทอดนะคะ ทอดใหม่ๆผัดใหม่ๆร้อนๆด้านนี้เลยนะคะ ไข่หมึกทอด สวัสดีคุณลูกค้าค่ะ ยินดีค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มวันนี้ให้หนูใส่เลยหรือแยกคะ รายการเรียบร้อยขออภัยค่ะ ขอโทษที่ให้รอนานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ยัง ได้ผมไม่ค่อยเลย